สวัสดีนักเรียนชั้นป .หก ทุกๆคนค่ะ วันนี้เราก็ยังอยู่ในแบบฝึกหัด สองจุดหนึ่ง นะคะ แต่เป็นหน้า สี่สิบสาม นะคะ เป็นหน้า สี่สิบสาม วันนี้งานของเราก็จะเป็นหน้า สี่สิบสาม กับหน้า สี่สิบสี่ นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาทำตัวอย่างหน้า สี่สิบสาม ให้ดูแล้วก็ให้นักเรียนลองทำเองหน้า สี่สิบสี่ นะคะ ถูกผิดไม่เป็นไร ขอแค่ตั้งใจฟังแล้ว ก็พยายามทำด้วยตัวเองนะคะ ทำตามความเข้าใจ สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะ ศึกษาความรู้เพิ่มเติมจากช่อง YouTube อื่นๆ หรือว่าแหล่งอื่นๆได้เลยนะคะ มาดูที่ข้อสองกันเลยนะคะ ข้อที่สอง เป็นการลบเศษส่วนเนาะ มันเป็นจำนวนคละ ขั้นแรกนักเรียนก็ขึ้นวิธีทำค่ะ เสร็จแล้วทวนโจทย์หนึ่งรอบ สอง เศษสองส่วนสาม ลบกับ หนึ่ง เศษสามส่วนสิบ ลบกับเศษสี่ส่วนสิบห้านะคะ อ่ะ ทีนี้วิธีการทำขั้นแรกเลย เปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินโดยการคูณแล้วก็บวก ตัวไหนเป็นจำนวนคละทำให้เป็นเศษเกินหมดเลยนะคะ คูณแล้วก็บวกค่ะ อ่า เจ้าตัวแรก สามคูณสอง สาม สอง เป็นหก หกบวกอีกสองเป็นแปด ได้เศษแปดส่วนสามนะคะ ลบกับ สิบคูณหนึ่งเป็นสิบ สิบบวกสามเป็นสิบสาม ได้เศษสิบสามส่วนเท่าไหร่คะ ส่วนสิบ แล้วก็ลบกับสี่ส่วนสิบห้า ข้อนี้สามารถทำได้สองแบบนะคะ ก็คือจะไล่ทำเป็นคู่ ไล่จากซ้ายไปขวา จะทำเจ้าสองตัวนี้ก่อน แล้วค่อยเอามาลบตัวที่เหลือก็ได้ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือทำรวดเดียวเลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาทุกคนทำแบบรวดเดียวเนาะ อ่ะ เราได้หน้าตาสละสลวยสวยงามเสร็จแล้วนะคะ เราต้องหาคอรนอค่ะ หาคอรนอของตัวส่วนทำไมถึงต้องหาคอรนอของตัวส่วน จำได้ไหมคะ การจะบวกลบเศษส่วนได้เราต้องทำให้อะไรมันเท่ากัน ต้องทำให้ตัวส่วนเท่ากัน ตัวส่วนตอนนี้มีอะไรบ้าง สามสิบ สิบห้า นะคะ ซึ่งมันไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้มันเท่ากันโดยการหาคอรนอ คอรนอของ สามสิบ แล้วก็ สิบห้า ค่ะ ใช้แม่ไหนหารลูกสามารถหารได้ทั้งสามตัวมีไหม ไม่มีก็หารได้แค่สองตัวก็ได้ ใช้แม่สาม สาม หนึ่ง สาม สามหารสิบไม่ได้ก็เว้นไว้ สามเท่าไหร่ได้สิบห้า สาม ห้า สิบห้า ต่อไปหารต่อได้อีกไหมคะ หารได้ แม่ไหนคะ แม่ห้า หารหนึ่งไม่ได้ก็เอามาเหมือนเดิม ห้า สองเป็นสิบ ห้า หนึ่งเป็นห้า หารต่อไม่ได้แล้วนะคะ แล้วก็สิ้นสุดแค่นี้ เพราะฉะนั้นนะคะครนที่เราได้ออกมา ครนก็คือเอามาเป็นยังไงคะ เอามาหมดเลยนะคะ เอามาหมดก็จะเป็นสามคูณสามคูณหนึ่งคูณสองคูณหนึ่งนะคะ ทำไมเลขหนึ่งคุณครูมีหาง <laughs> สามคูณสามเป็นเก้า เก้า หนึ่งเป็นเก้า เก้าคูณสอง สิบแปด สิบแปดคูณหนึ่งก็เป็นสิบแปด เอ้ย ถูกไหมคะเนี่ย คุณครูเอามาผิด sorry นักเรียนค่ะ ตรงนี้ไม่ใช่สามนะคะ ตรงนี้คือห้าค่ะลูก คุณครูว่าอยู่ทำไมมันแปลกๆ ตรงนี้คือห้า เอาใหม่นะคะ สามคูณห้า สิบห้า สิบห้าคูณหนึ่งเป็นสิบห้า สิบห้าคูณสองเป็นสามสิบ สามสิบคูณหนึ่งก็เป็นสามสิบ เพราะฉะนั้นครนที่ได้นะคะก็คือสามสิบนั่นเอง เราต้องทำส่วนให้มันเป็นสามสิบนะคะ ใส่ดอกให้มันเลย เน้นๆสวยๆเลยนะคะ ต้องทำตัวส่วนให้ได้เป็นสามสิบนะจ๊ะ มา ทีนี้ อ่ะ เพราะฉะนั้น อุ้ย เพราะฉะนั้นนะคะ เออ คุณครูขอย่อส่วนเจ้าตัวนี้นิดนึง จะทำยังไงเนาะ โอ้ ย่อส่วนไม่ได้เลย ย่อส่วนแล้วหายเลยค่ะ ลองดูเนาะ โอ้ เปลี่ยนขนาดไม่ได้เลยค่ะนักเรียนค่ะ อืม ผิดพลาดแล้ว อ่ะ ไม่เป็นไรนะคะ เราก็อาจจะมีพื้นที่ไม่พอในการเขียนสักนิดหนึ่งนะคะ ทำส่วนให้เป็นสามสิบเนาะ ตอนแรกเจ้าตัวนี้เป็นเศษแปดส่วนสามนะคะ เราก็เอามาเหมือนเดิมก่อน ลบด้วยเศษสิบสามส่วนสิบนะคะ เขียนเหมือนเดิมก่อน ลบกับเศษสี่ส่วนสิบห้า เดี๋ยวคุณครูขีดเส้นกั้นระหว่างกระดาษทดกับของจริงก่อนนะคะ ฟืบ อ่า อันนี้คือเส้นกั้นของมัน โอเค ต่อไปเราต้องทำส่วนให้เป็นสามสิบ มาดูของตัวแรกค่ะ ตัวแรก สาม ทำยังไงถึงจะเป็นสามสิบ สาม ก็ต้องคูณสิบ ล่างคูณสิบ บนก็ต้องคูณสิบ อ่า นักเรียนจำได้นะคะ ต่อไป สิบ ทำยังไงให้เป็นสามสิบ สิบ ก็ต้องคูณสาม ล่างคูณสาม บนก็ต้องคูณสาม ต่อไป สิบห้า ทำยังไงให้เป็นสามสิบ สิบห้า คูณสอง บนก็ต้องคูณสอง แบบนี้นะคะ นะ ต้องทำตัวข้างล่างให้เป็นสามสิบ เท่ากันทุกอันเลย เราก็เลยต้องหาตัวมาคูณ เวลาคูณก็ต้องคูณทั้งเศษและส่วนนะคะ เจ้าตัวแรกก็จะได้เป็นแปดคูณสิบ เป็นแปดสิบ ส่วนด้วยเท่าไหร่คะ สามสิบ ตัวที่สองลบกับ สิบสามคูณสาม เป็น สามสิบเก้า ส่วน สิบคูณสามก็เป็น สามสิบ ตัวสุดท้ายลบกับ สี่คูณสอง เป็น แปด สิบห้าคูณสอง เป็น สามสิบ เห็นไหมคะ ตัวส่วนจะเป็นอะไรเหมือนกันเลย เป็น สามสิบ เท่ากันเลย เมื่อส่วนเท่ากันเอาส่วนมาแค่ตัวเดียว ข้างบนจับทำอะไรกัน ลบกันเลยค่ะ แปดสิบ ลบ สามสิบเก้า แล้วก็ลบ แปด เลยนะคะ ส่วนด้วย สามสิบ เนาะ ส่วนเท่ากันเอามาแค่ตัวเดียว แปดสิบ ลบ สามสิบเก้า แปดสิบ ลบ สามสิบเก้า นะคะ เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ สี่สิบเอ็ด ค่ะ เหลือ สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ด ลบ แปด สี่สิบเอ็ด ลบ แปด เหลือเท่าไหร่ สี่สิบเอ็ด ลบ แปด ก็เหลือ สามสิบสาม นะคะ ก็เหลือ สามสิบสาม ส่วนด้วย สามสิบ นั่นเองนะคะ ทีนี้เราสามารถตัดทอนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้นะคะ โดยดูว่ามีแม่ไหนหารทั้งตัวบนและตัวล่างได้ลงตัวเหมือนกันนะคะ สามสิบสาม กับ สามสิบ ก็คือแม่สามนะคะ เราก็เอาแม่สามตัด สาม เท่าไหร่ได้ สามสิบสาม สามสิบเอ็ด เป็น สามสิบสาม สาม เท่าไหร่ได้ สามสิบ สามสิบ เป็น สามสิบ นะคะ เราก็จะได้ออกมาเป็น เศษสิบเอ็ดส่วนสิบ แต่เจ้าตัวนี้ก็ยังเป็นเศษอะไรอยู่ดี เศษเกินอยู่ดี เศษเกิน ทำให้เป็นจำนวนคละค่ะ มีกระดาษทดสองแผ่นแล้วนะคะ โดยการเอา สิบเอ็ด ตั้ง ขอใช้สีม่วงแล้วกันกระดาษทด สิบเอ็ด ตั้งแล้วหารด้วยตัวข้างล่างก็คือหารด้วย สิบ ค่ะ สิบ หนึ่ง เป็น สิบ ลบกันออกมา เหลือเศษหนึ่ง เจ้าตัวนี้เรียกว่าเศษนะคะ เสร็จแล้ว ก็จะได้จำนวนเต็มหนึ่ง เศษเท่าไหร่คะ เศษหนึ่งส่วนเป็นเท่าไหร่ ส่วนเป็นสิบเหมือนเดิมนะคะ ต่ออบตได้ หนึ่ง เศษหนึ่งส่วนสิบ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูยาวนิดนึง แต่ถ้านักเรียนเข้าใจนักเรียนจะสนุกและก็ทำไปแบบฟึบฟึบฟึบเลยนะคะ เป็นการทวนความรู้ ตั้งแต่เรียนป สี่ ป ห้า มาด้วยนะคะ อืม ต่อไปมาดูข้อที่สามค่ะ ดูข้อที่สาม ขั้นแรกเขียนวิธีทำก่อนเลย เสร็จแล้วทวนโจทย์หนึ่งรอบค่ะ เศษสามส่วนห้าคูณกับหนึ่งเศษห้าส่วนเจ็ดหารกับหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสิบสี่นะคะ เสร็จแล้วทำยังไงนะคะ ทำ ทำตัวที่มันเป็น จำนวนคละนะให้มันเป็นเศษเกินก่อน โดยการคูณแล้วก็บวก ตัวนี้ก็คูณแล้วก็บวกนะคะ โอเค ต่อไปคูณกับเจ็ดคูณหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสอง ก็จะได้เศษสิบสองส่วนเจ็ดนะคะ แล้วก็หารกลับ เออ หารกลับ หารกับ สิบสี่คูณหนึ่งเป็นสิบสี่บวกอีกหนึ่งเป็นสิบห้า ก็จะได้เศษสิบห้าส่วนสิบสี่นะคะ ต่อไปทำยังไงเอ่ย ต่อไปทำยังไงเอ่ย ต่อไปนักเรียนเห็นตัวหารไหมลูก หารมันไม่มีวิธีทำอะไรแล้วนอกจากเปลี่ยนหารให้เป็นคูณแล้วกับเศษเป็นส่วน เพราะฉะนั้นขั้นตอนต่อไปตัวอื่นเหมือนเดิมค่ะ เศษสามส่วนห้าคูณกับเศษสิบสองส่วนเจ็ด เจ้าตัวนี้เราก็จะเปลี่ยนหารเป็นคูณแล้วก็กลับเศษเป็นส่วนนะคะ คุณครูจะทำตัวนี้นะ เดี๋ยวไฮไลท์ให้ดูนะ เปลี่ยนหารเป็นคูณแล้วกลับเศษเป็นส่วนก็จะกลายเป็นเศษสิบสี่ส่วนสิบห้านี่นะคะ เราทำแค่นี้นะ เสร็จแล้วเป็นการคูณกันหมดเลยค่ะ นักเรียนก็จับบนคูณบนส่วนได้ล่างคูณล่างค่ะ ไม่ต้องไปทำให้ส่วนเท่ากันแล้วนะ ส่วนเท่ากันนั้นน่ะ แค่การบวกลบ ถ้าเป็นการคูณนะคะ ก็จะจับบนคูณบนล่างคูณล่างเลย ถ้าเป็นการหารก็ให้เปลี่ยนหารเป็นคูณแล้วก็กลับเศษเป็นส่วน มันก็จะได้หน้าตาออกมาเป็นการคูณ บนก็จะมีสามคูณสิบสองแล้วก็คูณสิบสี่ส่วนด้วย ล่างก็ต้องคูณล่างค่ะ ห้าคูณเจ็ดแล้วก็คูณสิบห้าใช่ไหมคะ ทีนี้เราหาตัวที่ตัดทอนกันได้ระหว่างตัวบนกับตัวล่างค่ะ ต้องตัดกันระหว่างบนกับล่างนะ อะไรตัดกันได้บ้าง สามกับสิบห้า ใช้แม่ สาม สาม หนึ่งเป็นสาม สาม ห้า สิบห้า ต่อไปใครกับใครคะ เจ็ดกับสิบสี่ ใช้แม่เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด หนึ่ง เป็นเจ็ด ต่อไปมีตัวไหนตัดกันได้อีกไหมคะ ห้าเนี่ย ห้ามตัดห้าด้วยกันเอง เพราะห้าอยู่ข้างล่างเหมือนกัน ตัดกันไม่ได้ จะตัดทอนกันได้ต้องอยู่บนกับล่าง เพราะเป็นการหารกัน ถ้าอยู่ด้วยกันเองเนี่ย มันทำอะไรกันอยู่คะ มันคูณกันอยู่นะคะ มันไม่ได้หาร โอเค ไม่มีตัวไหนตัดทอนกันได้แล้วนะคะ เราก็จับคูณกันเลยค่ะ หนึ่งคูณสิบสองเป็นสิบสอง สิบสองคูณสองเป็นยี่สิบสี่ เพราะฉะนั้นบนเหลือ ยี่สิบสี่ ล่างเหลือเป็นห้าคูณกับห้า แล้วก็ห้าคูณหนึ่งคูณห้านะคะ ก็คือห้าคูณห้านั่นแหละ ห้าคูณห้าก็จะเป็นยี่สิบห้า คำตอบของเราก็เป็นเศษ ยี่สิบสี่ ส่วน ยี่สิบห้า เป็นเศษเกินไหมคะ ไม่เป็นเศษเกิน ถ้าไม่เป็นเศษเกิน เราก็ตอบเลยนะคะ ไม่ต้องเอาไปทำเป็นจำนวนคละ ตอบเศษ ยี่สิบสี่ ส่วน ยี่สิบห้า น่าเรียบร้อย ขีดเส้นใต้ สองเส้น เส้นใต้ สองเส้น โอเค เรียบร้อยนะคะ หน้านี้เรียบร้อยแล้วนะคะ สี่สิบสาม ทีนี้มอบหมายงานนักเรียนก็คือหน้า สี่สิบสี่ นะคะ มอบหมายงานหน้า สี่สิบสี่ ก็ ข้อสี่ก็นักเรียนก็ทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกิน อันดับแรก เสร็จแล้วเปลี่ยนหารเป็นคูณนะคะ ทำในวงเล็บก่อนนะ แล้วค่อยมันก็ใช้วิธีการคูณนั่นแหละลูก ต่อไปข้อที่ห้านะคะ ข้อที่ห้าก็จะมีการหารแล้วก็การลบใช่ไหมคะ ถ้าเป็นแบบนี้ไม่มีวงเล็บมาครอบนะคะ ให้นักเรียนทำจากซ้ายไปขวาทำคูณทำหารก่อนนะคะ ก็คือต้องทำสองตัวนี้ก่อนนะคะ หารกันได้เท่าไหร่ แล้วค่อยเอาไปลบกับเศษสองส่วนเจ็ด จริงๆแล้วตัวเนี้ยสองเนี่ยคือสองส่วนหนึ่งนะคะ เวลากลับเศษเป็นส่วนมันก็จะได้คูณกับเศษหนึ่งส่วนสองนั่นเองอ่ะให้นักเรียนลองทำดูนะคะ หน้า สี่สิบสี่ สี่สิบสาม ทำตามคุณครู สี่สิบสี่ ทำเองเนาะ วันนี้ขอบใจนักเรียนที่น่ารักทุกคนที่ตั้งใจเรียนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า